สรุป ฮันเตอร์ฮันเตอร์ตอนที่ 383 ชื่อตอนว่าหลบหนี เปิดตอนมาก็จะเป็นการเปิดงานเลี้ยงอาหารเย็น วันอาทิตย์ครั้งที่ 1 วันนี้ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีจากเหล่าราชวงศ์ ตอนนี้เรามีข่าวร้ายมาแจ้งให้ทราบ องค์ชาย8ซเลซเลที่ประกาศว่าจะไลฟ์ในวันนี้ ได้มีการยกเลิกกระทันหันเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ แต่วันนี้เรายังมีการบรรเลงและการแสดงที่วิเศษอีกมากมายเตรียมเอาไว้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินจนถึงที่สุดด้วย อธิบายในส่วนนี้นะครับ เมื่อกลับมาอ่านใหม่จะเข้าใจว่าทำไมองค์ชายเซเลเซเลถึงมีแผนการใหญ่รออยู่ก็คือ ถ้าเขาได้มาไลฟ์สดในงานเฉลิมฉลองเนี่ยคิดดูสิว่าสัตว์เนนของเขาจะสามารถครอบงำแล้วก็แพร่เชื้อไปสู่เหล่าราชวงศ์หรือคนที่มาร่วมงานได้แบบว่ามากมาย และมันจะกระจายไปทั่วเรือวาฬดำได้เลยนะเป็นความสามารถเนนที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่การโดนครอบงำเนี่ยมันจะทำให้มีความหลงไหลคลั่งไคล้กับองค์ชายเซเลเซเลมากขึ้นนั่นแหละครับ แต่ในจังหวะเนี้ยที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็คือองค์ชายเซเลเซเลนั้นโดนเก็บไปแล้วก่อนงานฉลองนั่นเอง ต่อมาก็มีการมาแจ้งกับองค์ชายคาโจกับองค์ชายฟูเกสึว่ามีการเปลี่ยนแปลงการแสดงนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแค่จำนวนเพลงช่วงครึ่งแรก กับเวลาเริ่มแสดงครึ่งหลังใช่ไหมล่ะ ได้เป็นตัวหลักของงานนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วค่ะ องค์ชายคาโจก็บอกนะ องค์ชายฟูเกสึก็บอกว่าลำดับของผู้แสดงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ต่อมาครับก่อนการแสดงนะเมโลดี้ก็เริ่มคิดนะ ไม่เป็นไร ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่มีปัญหา การที่องค์ชาย1กับองค์ชาย2ซึ่งเป็นผู้มีความสามารถเนนไม่ได้มางานนี้ มันทำให้ลดความกังวล นี่คือทางสะดวกของเรา อีก 90 นาทีจะเริ่มดำเนินแผนการ อธิบายในจุดนี้นะครับ เมโลดี้นั้นทราบด้วยว่าองค์ชาย1กับองค์ชาย2เนี่ยเป็นผู้ใช้เนนนะ และเขาก็กังวลว่าถ้า2คนนี้มาร่วมงานเนี่ย มันจะเพิ่มผู้ใช้เนนเข้ามาและยังไม่รู้ความสามารถเนนไง มันอาจจะมีผลต่อแผนที่เขาวางเอาไว้ ต่อมาการแสดงอื่นๆก็เริ่มต้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามแผนผังเลยครับ ในจุดนี้เราจะเห็นว่ามีบาโชนะขึ้นไปแสดงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอิซึนาบิขึ้นไปร้องเพลงนะทรงอย่างล็อกเลยครับ ต่อมาตัดมาที่ห้อง 1013 ขององค์ชายมารยามเนาะบริการหนึ่งคนคุยกับพวกบิสเกตว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแสดงจะกลับมาทางนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม มันจะไม่เป็นปัญหาต่อการดูแลราชินีหรอครับวริเก้บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ขาดกระทันหันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ต้องรีบเคลื่อนไหวอย่างแตกตื่นไม่เหมือนกับกรณีขององค์ชายและก็ราชินีหรอกนะ ด้วยเหตุผลนั้นนะถ้าหากมีการเรียกให้ราชินีกับองค์ชายมารับชมการแสดงพวกเราก็จำเป็นต้องออกไปจากที่นี่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้ามันไปได้สวยเนี่ยเราก็สามารถตั้งหลักอยู่ที่นี่ได้จนกว่าจะถึงทวีปมืดเลยละฉันอยากใช้เวลาอย่างสงบสุขเท่าที่จะทำได้นะบิสเกตก็บอกนะ เห็นด้วยนะแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยฉันว่าเพิ่มคนในห้อง 1013 ของจริงอีกสักนิดจะดีกว่านะมันช่วยลดความไม่เป็นธรรมชาติด้วยแหละเพื่อการลดภาระของเจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ทางเนี้ยเราทำให้สมาชิกสมาคมฮันเตอร์เนี่ยที่อยู่กับองค์ชาย 13 ไปทางนั้นกันเถอะถ้าทำงั้นพวกรักษาความปลอดภัยก็คงตราบใดที่อยู่ที่นี่ยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกถูกต้องแล้วเพื่อการรักษาความสงบสุขยังไงล่ะวอลิเก้บอกว่า ว่าแต่เธอบิเก้ก็พูดขึ้นนะฉันจะอยู่ที่นี่เองมันจำเป็นต้องมีผู้หญิงใช่ไหมล่ะต่อมาองค์ชายมารยามก็เรียกหาบิสเกตนะครับบิสเก้อยู่ไหน ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แถมองค์ชายเนี่ยก็ยังเอ็นดูฉันอีกวอลิเก้ก็บอกอย่างนั้นเหรอ ต่อมาก็มาถึงการแสดงของเมโลดี้ที่จะขึ้นมาเป่าฟลุตนะองค์ชาย10กับ11ก็กำลังตั้งตารอที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับองค์ชายฟูเกสึบอกว่าตื่นเต้นจังเลยคะจีนองค์ชายก็โจบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นพวกที่ไม่คิดเรื่องล้มเหลวน่ะ และทั้งสองก็จับมือกันนะก่อนที่เมโลดี้จะเริ่มบรรเลงเพลงนะครับ องค์ชายฟูเกสึกับองค์ชายคาโจก็ได้ใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงฟังนะทหารก็เริ่มแปลกใจองค์ชายคาโจก็เลยบอกว่าพวกเราจะเช็คเพลงของตัวเองอะนะรับทราบครับและแล้วเมโลดี้ก็เริ่มเป่าฟลุตนะครับในจังหวะนั้นเมโลดี้ก็ได้คิดในใจว่า ถ้าฉันเป่าแบบเอาจริงแล้วก็ จิตสำนึกของผู้ฟังจะถูกส่งไปยังโลกแห่งเสียงภายใน3นาทีหลังจากนั้นเมโลดี้ก็เป่าฟลุตทำให้ผู้ชมหรือว่าผู้ได้ยินเสียงทั้งหมดนั้นตกอยู่ในภวังค์ภาพตัดออกมาด้านนอกเคนนี่พาองค์ชายคาโจกับองค์ชายฟูเกสึวิ่งมาตามทาง ทางนี้ทางนี้ เมื่อมาถึงยังห้องโถงจะเห็นว่าทหารทุกคนนั้นกำลังตกอยู่ในภวังค์ไม่มีสติสัมปชัญญะเลยนะครับยืนเหม่อลอย เคนนี่บอกว่าอีก2นาทีจะถึงจุดที่เรือชูชีพพอลงน้ำแล้วก็มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกอย่างเต็มกำลังเลยนะความสามารถประตูคือไพ่ตายสุดท้ายให้ใช้มันแค่ตอนที่อันตรายจริงๆอย่างตอนที่เกือบจะโดนจับตัวเนี่ยมันน่าจะสามารถใช้ออกไปจากเรือชูชีพได้ในตอนที่จินตนาการถึงคาคินแล้วประตูไม่ปรากฏออกมาเนี่ยให้กลับมาที่ห้องนอนในเรือวาฬดำนะเราจะหาวิธีอื่นเพื่อช่วยพวกเธอให้ได้อย่างแน่นอนในระหว่างนี้เมโลดี้ก็คิดในใจนะสัตว์เนนขององค์ชายคาโจจะไม่ปรากฏตัวออกมาจนกว่าจะถึงที่สุดแต่ขอร้องเถอะช่วยทำให้ เด็กสาวพวกนี้หนีไปได้ทีหลังจากล่ำลากันแล้วนะครับองค์ชายฟูเกสึกับองค์ชายคาโจก็ได้ลงเรือชูชีพและมุ่งออกนอกเรือวาฬดำนะเคนนี่ได้คิดในใจว่าพยายามเข้า หนีไปให้ได้ล่ะ เอาล่ะจากนั้นก็ภาพ flashback ก็เริ่มย้อนกลับมานะครับในช่วงที่เคนนี่โชว์รูปภรรยาและก็ลูกสาวให้กับเมโลดี้ดู เมื่อ2 ปีก่อนพวกเขาตายจากอุบัติเหตุหลังจากนั้นฉันก็ตามหาที่ที่ฉันจะตายมาตลอด ไม่ได้นะเรื่องแบบนั้นมันช่างมันเถอะนี่คือแผนการที่ยังไงก็ต้องมีอาชญากรเพียงคนเดียวถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดความเสียหายขนาดใหญ่ต่อภารกิจของสมาคมฮันเตอร์โดยภาพรวมนะฉันตั้งใจจะไปพบภรรยากับลูกสาวอยู่แล้วฉันก็เลยมาช่วยเด็กสาวที่วิเศษสองคนนั้นยังไงล่ะต่อมาเคนนี่ก็ได้จบชีวิตตัวเองนะครับเหตุผลที่เคนนี่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเคนนี่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการหลบหนีแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองและไม่ให้มีผลกระทบไปยังสมาคมฮันเตอร์ด้วยเพราะเคนนี่ก็เป็นฮันเตอร์นะครับ และเขาก็บอกเจตจำนงของเขาว่าเขาอยากจะไปอยู่กับภรรยาและก็ลูกสาวที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ซึ่งเมโลดี้นั้นไม่สามารถคัดค้านหรือห้ามได้เลยนะครับต่อมานะครับ บริการหนึ่งคนแจ้งทางโทรศัพท์ว่า 13.44 การพูดตัวเลขคือรหัสของฮันเตอร์ดูประโยคของตัวเลขและตอนนี้เรือชูชีพกำลังมุ่งออกสู่นอกเรือวาฬดำนะครับแผนการสำเร็จแล้วอีกเดี๋ยวจะถึงทางออกแล้ว คจินพวกเราออกมาแล้วใช่ไหม แง่สิพวกเราต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วถ้าอยู่กันสองคนแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกออกไปกันเถอะจับไว้แน่นๆนะในระหว่างนี้เองมีเงาดำคืบคลานเข้ามาด้านหลังขององค์ชายคโจ ฮะอะไรเนี่ยไอความรู้สึกไม่ชอบมาพากล เมื่อหันหลังกลับไปนะครับภายในเรือชูชีพนั้น มีเงาที่รูปร่างเหมือนมือจำนวนมากองค์ชายคโจตะโกนออกมาว่าฟูจังเปิดประตูเดี๋ยวนี้แล้วก็คิดในใจนะว่าอย่าบอกนะ ว่าถ้าออกจากเรือมันไม่ใช่การหลบหนีแต่เป็นการตายตามในภาพที่เห็นนะครับตอนนี้ทั้งสองกำลังใช้ประตูมิติกลับไปยังเรือวาฬดำกลับไปที่เรือเร็วเข้าองค์ชายฟูเกสึใช้ความสามารถของสัตว์ในเปิดประตูขึ้นมาและรีบวิ่งเข้าไปนะครับเมื่อองค์ชายฟูเกสึเข้ามาในประตูนะครับประตูก็ปิดลงไร้วี่แววขององค์ชายคโจ องค์ชายฟูเกสึได้แต่ตกใจนะ ฮะคาจิน ไม่เอานะไม่ได้สิคาจินคาจินในเวลาต่อมาองค์ชายคโจก็เปิดประตูผ่านเข้ามานะครับโอ้โล่งไปทีฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยองค์ชายคโจก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรยังทันเวลาอยู่เอาละเรากลับไปที่เรือกันเถอะพิธีนี้น่ารำคาญกว่าที่คิดอีกแฮะ ถ้าออกไปจากเรือโดยพลการเนี่ยจะมีบทลงโทษ เรามาทบทวนแผนใหม่แล้วลองกันอีกครั้งดีกว่าแต่ว่า เราต้องอยู่นิ่งๆสักพักก่อนนะ องค์ชายฟูเกสึก็บอกว่า ถ้าอยู่กับคาจินแล้วก็ฉันสบายมาก จากนั้นทั้งสองก็คลานกลับไปยังห้องพักแล้วก็มีคำอธิบายว่าสัตว์วิญญาณพิทักษ์ขององค์ชาย10คโจกับองค์ชาย11ฟูเกสึเป็นรูปแบบที่เกื้อหนุนกันองค์ชายฟูเกสึจะเป็นรูหนอนส่วนองค์ชายคโจไม่มีรูปร่างสัตว์เนนขององค์ชายฟูเกสึจะมีความสามารถคือ Magical Worm ประตูแห่งความลับโดยจะเป็นความสามารถเคลื่อนย้ายผ่านมิติฟูเกสึจะควบคุมทางขาไปส่วนคาโจจะควบคุมทางขากลับหลังจากนั้นองค์ชายทั้งสองก็กลับมานอนอยู่ในเตียงเดียวกันนะครับแต่ภาพก็ฉายออกมาที่เรือชูชีพมีร่างที่ไร้วิญญาณขององค์ชายคโจนอนอยู่คำอธิบายบอกต่อว่าสัตว์เนนของคโจนั้นมีความสามารถคือฤดูของสองเราไม่มีเธออยู่ถ้ามีหนึ่งในสองคนตายไปจะเปลี่ยนร่างเป็นคนคนนั้นและมันจะปกป้องอีกคนจนกว่าจะตาย และแล้วก็จบตอนครับ อธิบายในส่วนนี้นะครับ องค์ชายคโจนั้นเข้าประตูไม่ทันนะ แล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปบนเรือชูชีพ หลังจากนั้นสัตว์เนนขององค์ชายคโจก็ได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นองค์ชายคโจ กลับไปคุ้มครององค์ชายฟูเกสึในรูปร่างขององค์ชายคโจนั่นแหละครับ โดยที่องค์ชายฟูเกสึก็ไม่รู้ตัวนะว่าองค์ชายคโจตายไปแล้ว นี่ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าการหลบหนีในครั้งนี้ไม่สามารถทำได้ หรือจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในกฎของเกมชิงบัลลังก์ว่าห้ามหลบหนี ใครที่หลบหนีก็จะโดนความตายนั้นคืบคลานเข้ามาเล่นงาน เหมือนอย่างองค์ชายคโจนั่นเอง เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นการสูญเสียองค์ชายอีกหนึ่งคนแล้วนะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามในสรุปฮันเตอร์ตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ